โดดเด่นยิ่งขึ้นกับสีส้มทองอย่างนี้นะคะ สิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร คันนี้แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องปูกอริลล่าคาร์นะคะ อี พี นี้นะคะ น้องปูจะมาแนะนำรถอีโก้คาร์นะคะ รูปทรงหรูหราแต่ราคาเบาๆนะคะ พนักงานเงินเดือนหมื่นนิดๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลย NISSAN Note ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ และไมล์คันนี้เพียง แปดพัน นิดๆเท่านั้น มาพร้อมกับรูปลักษณ์ ห้า ประตูนะคะ โดดเด่นยิ่งขึ้นกับสีส้มทองอย่างนี้นะคะ เป็นสีโฉมใหม่ในปัจจุบันเลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นรถอีโก้คาร์นะคะ สิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ถือว่าประหยัดมากๆเลย และจะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ กระจังหน้านะคะมาพร้อมกับโลโก้นิสสันเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะล้อนะคะจะเป็นล้อสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบพับปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้เนี่ยเขาจะติดตั้งสปอยเลอร์มาให้แล้วนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟเบรกสองดวงนะคะ และเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกับกล้องมองหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ก็มาอยู่ภายในตัวรถกันแล้วนะคะ นี่ภายในเขาคือกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดกับด้ายสีขาวแบบนี้สวยๆเลย คอนโซลด้านกลางนะคะ จะมีเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็แอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบระบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นแบบ push start แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมโปรโมชั่นด้านหน้าต่อเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า NISSAN Note คันนี้นะคะ ออปชั่นแน่นๆเลย มาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พร้อมรับประกันจากศูนย์นิสสันนะคะ สอง ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และคันนี้ผ่อนเพียง เจ็ดพัน นิดๆ ตลอดอายุสัญญา ไม่ต้องค้ำ ไม่ต้องดาวเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะค่ะยังมั่นใจกับคุณภาพรถจากทีมช่าง Goo Inspection Thailand นะคะ ที่ตรวจสอบคุณภาพรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ด้วยความที่เลขไมล์คันนี้ แปดพัน เท่านั้น ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าเป็นรถใหม่ไมล์น้อยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนเลยค่ะค่ะนะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ และทดลองขับก่อนจองได้เลยนะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ และมีสต็อกรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน และสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 หรือแอดไลน์ แอดไซน์กอริล่าคาร์นะคะ หรือ inbox มาได้ที่เพจ Facebook กอริลล่าคาร์นวนครนะคะสำหรับ อี พี นี้น้องปูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณ สวัสดีค่ะ